เคยสงสัยกันไหมคะว่าเวลาเราอยากออกกำลังกายเราอยากลดหุ่นอย่างเงี้ยลดตรงไหนถึงจะดีกับเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ Talk Sense by Diary เราจะมาคุยกันเรื่องการออกกำลังกาย แต่ว่าเราก็มาคุยกัน Talk Sense ทั้งทีเนาะจะแบบเออเราจะมาแค่ลดหุ่นสวยอย่างเดียวมันไม่ได้ไง
อืม
เราก็อยากได้ความรู้ด้วยว่าคนแต่ละวันเนี่ยควรลดจุดไหนเพิ่มจุดไหนออกกำลังกายต้องระวังยังไง เพราะว่าคนแต่ละวันเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรสุขภาพหรือว่า
อืม
weakness ที่ต่างกัน
ใช
เนาะเราก็จะมาให้อยากให้ม้าเนี่ยช่วยแชร์หน่อยว่าจริงๆเนี่ยอย่างคนวันจันทร์ต้องออกจุดไหนเน้นจุดไหนระวังจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยจะได้ดีกับเขา
่ ได้ก็คือเอาเริ่มจากอาทิตย์ก่อนเนาะ
อ่ะคนวันอาทิตย์ค่ะ
คนวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่sensitive เรื่องท้อง
ใช่
นะคะ ดังนั้นช่วงบริเวณนี้เขาจะ weak ที่สุดนะคะ แล้วโดยปกติพื้นฐานน่ะบอกได้เลยว่าพอคนวันอาทิตย์ทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าทำระยะเวลานานๆ เช่น อย่างคนปกติอย่างคนวันจันทร์เงี้ย
อืม
เขาออกกำลังกายทีสองชั่วโมงเขาไม่เป็นไรเลยแต่คนวันอาทิตย์อะออกกำลังกายเกิน
แป๊บเดียว อืม
สี่สิบห้า นาทีอะ
ตาย
วันรุ่งขึ้นนะ ไอ้นี่ก็ปวดไอ้นี่ก็เจ็บไอ้นี่ก็โอ้โหคือแบบเยอะมาก
ระบม ระบมทั้งตัว
ดังนั้นเนี่ยคนวันอาทิตย์นะคะ ถ้าออกกำลังกายนะคะ ต้องระวังว่าเราจะออกกำลังกายในปริมาณของเวลาที่พอดี
ใช่ต้องไม่ฝืนร่างกายจนไป
ไม่มากเกินไปแล้วบอกได้เลยว่าถ้าธรรมชาติของคนส่วนใหญ่พูดว่าเราควรออกกำลังกาย สอง ชั่วโมงวันอาทิตย์หารครึ่งหนึ่งเลย
อืม ใช่
วันอาทิตย์จะทำได้แค่ครึ่งเดียวนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดการอักเสบในร่างกายที่ที่มากกว่าคนอื่นเขานะคะอันนี้ก็บอกให้รู้
ใช่เพราะว่าเขาจะร้อนเขาจะเจ็บไปทั้งร่างกายอย่างเงี้ย
ใช่นะคะ แล้วก็ โอ้ลมมันจะกลายเป็นออกวันเดียวแล้ววันต่อไปก็กูทำไม่ได้แล้ว
พอละกูเจ็บโอ้ยังระบมอยู่ไว้ก่อนไว้ก่อนเอาไว้ให้หายก่อนอะไรเงี้ย
นะคะ นี้พอคนวันจันทร์ถามว่าคนวันจันทร์เนี่ยเป็นยังไง บอกได้เลยว่าคนวันจันทร์ออกกำลังกายนะคะ ขอให้ออกกำลังกายโดยขอสุขภาพดีกว่า
อืม
สุขภาพแข็งแรง อย่าอย่าเอา body แบบ
อย่าเล่นกล้ามเล่นเวทเลย
เล่นให้แบบขึ้นกล้ามอะไรอย่างเงี้ยบอกได้เลยว่ายากมาก เพราะว่าคนวันจันทร์เนี่ยจะเป็นคนที่มีรูปร่างที่ไม่สามารถ
ใช่ ให้เห็นลายชัดอะ
ขึ้นเป็นอ่ามันมันมันจะไม่ขนาดนั้น
มันจะไม่มันจะไม่เห็นอาจจะไม่เห็นเป็นรอยแผกชัดหรือ V shape ชัดอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วต่อให้ทำสำเร็จ
ก็
ก็อยู่ไม่นานมันไม่คุ้มไม่คุ้มที่จะลงทุนพูดจริง
นานแต่ว่าแต่ว่าเขา แต่เขาออกให้ร่างกายเขาแข็งแรงได้คือคือ
ใช
เบส่เบสพื้นฐานคือเขาเป็นคนที่ร่างกาย tough หรือแข็งแรงอยู่แล้วไงแต่จะให้เห็นลายไม่ชัด
คือต้องบอกว่าถ้าเขา ต่อให้เขาไม่ออกกำลังกายคนวันจันทร์ก็ถือว่า tough อยู่แล้ว
ทับก็คืออึดถึกทน
แต่ว่าถ้าคนวันจันทร์แบบว่าอยากสวยอ่ะ ลืมๆไปเถอะ
อืมทำปะปั้นเขาเรียกว่าอะไรอะปั้นปั้นปั้นลายกล้ามยากหน่อย
อย่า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 พยายามทำเลย ยากยากใช่
นะคะ
ทีนี้คนวันอังคารจะออกกำลังกายเหรอคนวันอังคาร
อังคาร นั่นดิเฮ้ยเผื่อบางคนแบบ specific ทำอาชีพเทรนเนอร์อะไรเงี้ย
อ๋อโอเค ต้องบอกว่าคนวันอังคารนะคะ ถ้าทำนะคะ ก็อย่างที่บอกยิ่งยิ่งออกกำลังกายเยอะมากเท่าไหร่นะคะ คนวันอังคารเนี่ยต้องระวังเรื่องหนึ่งก็คือ อ่าเรื่องน้ำหนัก ยกตัวอย่างเช่นอย่างสมมุติว่า
อ๋อเล่นเวทห้ากิโลอ่ะ
เวลาเล่นเวท คนส่วนใหญ่ก็จะเอาน้ำหนักเยอะๆ
ใช่
คนวันอังคารน่ะขอให้เอาความถี่ อย่าเอาน้ำหนัก
อ๋อ เออ
นะคะเพราะถ้า
สมมติอาจจะเอาอาจจะเอาสองโลแต่ยกร้อยครั้งไม่ต้องเอาห้าโลแล้วยกแค่สิบครั้งอะไรเงี้ย
อืมเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าคนวันอังคารน่ะเขามีปัญหาเรื่องไตค่อนข้างเยอะเพราะเขาเครียดง่าย
อืม
ดังนั้นพอเขาใช้แรงเยอะๆอะ
มันจะบีบ
ไม่มันจะทำให้ร่างกายร้อนขึ้นพอร้อนขึ้นไตทีนี้แขนขาก็จะเริ่มบวม
อ๋อ บวม
แล้วก็จะป่วยเรื่องโรคอื่น ดังนั้นเวลาออกกำลังกายนะคะ เอาเบาๆแต่ถี่ๆใช
เบาๆแต่ถี่ๆเน้นเน้นเน้นปริมาณ
่ใช่ ใช่
นะคะ
ทีนี้คนวันพุธ มาควรพูดถึงคนวันพุธเหรอ
ออกอยู่
มันต้องมีพุทที่
<laughs>
healthy อยู่ใช่ไหม
มีมีมี
นี่
จริงๆทุกวันมันก็มีแหละ แต่ว่าถ้าเขาถ้าเขาชอบนะ เขาก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่
ใช่ มี passion
มีความสุข ต้องบอกว่าคนวันพุธมาว่า คนวันพุธเป็นคนที่ถ้าออกกำลังกายนะ หุ่นจะสวย แต่ว่าคนวันพุธเป็นคนที่เนื้อเหลว
ใช่
อ่า เนื้อเหลวง่ายนะคะ ถ้าให้แนะนำว่าคนวันพุธออกกำลังกายยังไงอะอยากให้ออกทุกส่วนของร่างกายแต่
เน้นไปการวิ่ง
วิ่งก็ไม่ออกทุกส่วน ว่ายน้ำน่าจะดีสุด
อ๋อ
อืม คือมันต้องออกทุกส่วนของร่างกายนะคะ แต่ห้ามหนัก ต้องออกเบาๆ เพราะคนเพราะคนวันพุธอะค่ะ
ดูดูดูมีคนยิ้มมีคนยิ้ม มีคนยิ้ม
เขาจะเกิดการอักเสบได้ง่าย โดยเฉพาะตรงข่วงข้อต่อ
มึงมึงตูมเข้าหน้านะมึงตูมเข้าหน้า
<laughs>
นะคะคือต้องออกกำลังกายถี่ น้อย แต่ต้องถี่
ก็คือวันละชั่วโมง
นะคะ ไม่หมายถึงว่าต้องออกทุกส่วนจริงๆนะ ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วซิทอัพอย่างเงี้ยแล้วรุนแรงไปเลย
อย่าไปเล่นไปเฉพาะจุดอย่างอย่างบางคนบอกวันนี้ฉันจะปั้นแขนแม่งก็ยกกล้ามไปเลยร้อยครั้งไม่ได้เราต้องเอาทุกส่วนเบาๆอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้คนวันคนวันพุธทำไม่ได้ แล้วที่สำคัญคือมายกเลยวันรุ่งขึ้น คนวันพุธก็หยุดไปสามวันอะ
อืมปวด
คือจะปวดตามข้อจะปวดตามกล้ามเนื้อ คือคนวันพุธจะออกแนวคล้ายๆกับคนวันอาทิตย์ แต่ถ้าให้พูดจริงๆคนวันพุธจะขี้เกียจกว่า
อืม
ดังนั้นเนี่ยเอาความถี่แล้วก็เอาเบาๆให้เขา แต่ว่าสม่ำเสมอขอแค่นี้ดีกว่า
ใช่
สำหรับคนวันพุธนะคะ คนวันพฤหัส โยคะจ้ะพี่ อย่างอื่นอย่าเล่นเลย
<laughs> สงสารสงสารกระดูกกระเดี่ยว
ไม่ใช่เพราะว่า ต้องบอกว่าคนวันพฤหัสเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอยู่แล้ว
เส้นเอ็น
ทีนี้พอออกกำลังกายมากๆ
มันจะอักเสบ
มันจะอักเสบง่าย ดังนั้น
ไปแบบยืดยื
โยคะดีที่สุดสำหรับคนวัน
ด ลำไทเก๊กก็ได้อะ
ใช่สำหรับคนวันพฤหัสนะคะลำเป็นการออกกำลังกายที่
ค
ช่้าๆ
อย
ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปอันนี้เหมาะกับคนวันพฤหัสนะคะ
ไม่ใช่โยคะร้อนนะโยคะจริงโยคะเฉย
อืมไทชีก็ได้ใช่ทำอะไรก็ได้ค่ะที่ที่มันไม่ มันไม่เร็วๆอ่ะ
ๆอืมมันไม่กระชากแล้วก็ไม่หนัก
ไป cardio อย่างเงี้ยรับรองคนวันพฤหัสตาย
ได้
กล้ามเนื้อใช่
โพล่าแดน
กล้ามเนื้อคือไปเลยนะคะคนวันศุกร์
อืม
คนวันศุกร์ต้องบอกว่าจริงๆคนวันศุกร์อ่ะจะออกแนวเดียวกับพุธ
อืม
แต่ต่างกันคนวันศุกร์ต้องแรงเยอะๆ คือต้องแบบสมมติถ้ายกไม่ต้องเอาความถี่ยกหนักๆไปเลย
รอบตึงสองตึงให้มันกระตุกแรง
อ่าคนวันศุกร์ ใช่ใช่คนวันศุกร์ต้องเป็นอย่างนั้นคือคือเล่นน้ำหนักไปเลยเยอะๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คนวันเสาร์
ๆอืม วันเสาร์กล้ามขึ้นนะ
คนวันเสาร์เขาทำไม่ได้อยู่แล้วนะแต่คนวันเสาร์คือ ออกตามที่เขาระบุไปได้เลยคือ
ตามรูทีนของชาวบ้านอะชาวชาวบ้านเขาบอกให้ทำอะไรก็ทำตามไปไม่ต้องแบบ
มึงเล่นไปเถอะ ใช่ไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะก็
ค่อนข้างที่จะโอเค
อยากอยากไปจุดไหนทำอะไรก็ได้หมดคนวันเสาร์ขอเพียงอย่างเดียวค่ะขอคำว่าวินัย
อึดถึกทนอยู่ อืม
นะคะถ้าเกิดว่าสามารถทำเป็นรูทีนได้ก็ถือว่าโอเคแหละ
ใช่
นะคะก็เนี่ยคือการออกกำลังกายที่ที่ที่เราสามารถปกป้องตัวเราเองได้แล้วก็สามารถทำให้ร่างกายสวยงามได้
ไม่แต่อย่างเงี้ยมันคือการลักษณะการออกไงแต่อย่างเวลาเราออกกำลังกายเงี้ยแน่นอนเราใส่เสื้อผ้าทั้งไม่ว่าจะเป็น sport bra กางเกงหรือว่ารองเท้าหรือถุงมืออย่างเงี้ยถ้าเราเลือกสีที่แบบไอ้เชี่ยเป็นสีที่ทำให้กูหกล้มเนี่ยแล้วยกยกน้ำหนักอยู่แล้วหกล้มเนี่ยไม่ได้นะ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าเรามาแนะนำให้ไปใช้แอปเพราะว่า
อืม
เวลาเราดูสีพวกนี้โดยเฉพาะสีเสื้อผ้าเราต้องดูเป็นวัน
คือเปลี่ยนทุกวัน
แล้วก็ต้องดูเป็นคน
อ๋อ
มันไม่ใช่ว่ามากัดเกิดวันพุธทุกคนใส่เหมือนกันได้หมดไม่ใช
อ่ะวันพุธห้าม่ วันพุธใส่สีแดงให้หมดเงี้ยก็ไม่ใช่ไงเพราะมันก็มีพุธเช้า
มันไม่ได้ใช่
พุธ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 อิงซ้ายพุธอิงขวาอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องบอกว่าต่อให้เป็นพุธที่เกิดวันเดียวกันเวลาเดียวกันเวลามาคำนวณมันยังไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ไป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 ดูในแอปเถอะ
แอปก็ไปเลือกไปเลือกเป็นสีออกกำลังกาย
มันจะปลอดภัยกว่า อืม
มันเป็นสีที่อย่างน้อยเวลาคุณออกกำลังกายแล้วคุณไม่เกิดอาการบาดเจ็บจากการกระทำของคุณ
ใช่ก็คือบอกเลย
ยกเว้นแต่คุณแบบซุ่มซ่ามจริงๆแต่ส่วนมากถ้าเราเลือกสีแล้วก็โอเคนะ
โนถ้าเลือกสีไม่เป็นอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราเลือกมาเพื่อการนั้น
ใช่เพราะจริงๆอันนี้นนท์เคยลองของอย่างรองเท้าเงี้ยนนมาเขาบอกนนท์ว่าอย่าซื้อสีแดงเลยเดี๋ยวมันจะหกกระล้มเดี๋ยวมันจะแบบ ขาพลิกขาแพงอันนี้ก็แบบวัยรุ่นไงอยากได้รองเท้าสีแดงเท่ๆอะใส่ล้มพลิกข้อเท้าอย่างเงี้ยรู้เรื่องเลย
เข็ดเลยหลังจากนั้นไม่มีอีกเลย
ไม่ซื้อเลยม้าเตือนสีนี้ไม่ใช้ดีกว่าอะไรอย่างงี้นะคะ
อืมนะคะก็ฝากไว้สำหรับทุกๆคนนะคะใครอยากได้คอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างนะคะแล้วเราจะได้จัดให้